เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ยิ้มกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มตลอดกาล ฟลุ๊คเกริกพล มัสยวาณิชโพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงลูกคนที่สองในท้องนาตาลี เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ยิ้มกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มตลอดกาล ฟลุ๊คเกริกพล มัสยวาณิชโพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงลูกคนที่สองที่กำลังอยู่ในครรภ์ของภรรยาสุดที่รัก นาตาลีเจียรวนนท์หลังจากเพิ่งประกาศข่าวดีไปไม่นาน ว่าครอบครัวกำลังจะมีสมาชิกเพิ่ม ฟลุ๊คได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ภาพนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวเขา นาตาลี ลูกสาวคนสวยน้องนาตาชา และพี่ชายสุดหล่อพี่อาชิ โดยมีภาพอัลตราซาวด์ของลูกคนที่สองวางอยู่ด้านหน้า เป็นภาพที่แค่เห็นก็สัมผัสได้ถึงความรัก และความอบอุ่นในครอบครัวนี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้แฟนๆ ซึ้งยิ่งกว่าภาพคือแคปชั่นที่ฟลุ๊คเขียนถึงลูกคนที่สองของเขา ซึ่งมีใจความว่า เราอาจยังไม่รู้ว่าหนูจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่พ่อกับแม่รู้แล้วว่ารักหนูที่สุด ขอบคุณที่กำลังเดินทางมาหาเรา ครอบครัวเรารอต้อนรับหนูอยู่เสมอ ข้อความนี้สั้นๆ แต่กินใจอย่างมากค่ะ เพราะไม่ใช่แค่การบอกว่ากำลังรอสมาชิกใหม่ แต่เป็นการสื่อถึงความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ที่พ่อแม่มีให้กับลูกน้อยตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก ทันทีที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไป เพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม บางคนส่งอีโมจิรูปหัวใจ บางคนส่งอีโมจิเด็กน้อย และหลายๆ คนก็เขียนข้อความซึ้งๆ กลับไปเช่น ขอให้คุณแม่และลูกแข็งแรงนะคะ หรือครอบครัวนี้น่ารักที่สุด ยินดีด้วยค่ะ โมเมนต์ที่หลายคนพูดถึงคือรอยยิ้มของน้องนาตาชาในภาพ ซึ่งดูมีความสุขและตื่นเต้นมาก เหมือนจะบอกว่าพร้อมแล้วที่จะเป็นพี่สาว หลายคอมเมนต์แซวว่า พี่สาวคนสวยต้องดูแลน้องเก่งแน่ ๆ หรือนาตาชาพร้อมเป็นพี่เลี้ยงน้องแล้วค่ะ บรรยากาศในคอมเมนต์เต็มไปด้วยความสุขจริง ๆ ค่ะ เห็นได้ชัดว่าครอบครัวนี้เป็นที่รักของทั้งแฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ฟลุ๊คและนาตาลีมักจะแชร์โมเมนต์อบอุ่นในชีวิตครอบครัวให้แฟน ๆ ได้ติดตามเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวด้วยกัน ทำกิจกรรมในบ้าน หรือช่วงเวลาธรรมดาๆที่กลับทำให้หลายคนรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แม้ทั้งคู่ยังไม่เปิดเผยเพศของลูกคนที่สอง แต่แฟน ๆ ก็เริ่มลุ้นกันแล้วค่ะ บางคนอยากให้เป็นผู้ชายเพื่อจะได้มีครบทั้งชายและหญิง บางคนอยากได้อีกหนึ่งสาวน้อย เพื่อเป็นคู่ซี้กับนาตาชา ไม่ว่าจะเพศไหน เชื่อว่าทุกคนก็พร้อมจะรักและต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างอบอุ่น ความพิเศษของครอบครัวนี้ไม่ได้อยู่แค่หน้าตาที่สวยหล่อ แต่ยังอยู่ที่วิธีการดูแลกันและกัน ฟลุ๊คและนาตาลีมักจะให้ความสำคัญกับการใช้เวลาร่วมกันกับลูกๆ และทำให้บ้านเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ นั่นเป็นเหตุผลที่แฟนๆ รู้สึกผูกพันกับครอบครัวนี้มากเป็นพิเศษค่ะ การที่ฟลุ๊คเขียนข้อความซึ้งถึงลูกน้อย ตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง จึงเป็นอีกหนึ่งภาพจำที่จะอยู่ในใจของแฟนๆ ไปอีกนาน เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความรักที่เริ่มต้นตั้งแต่วันแรก ที่รู้ว่าจะมีเขามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว สุดท้ายนี้ ดิฉันขอร่วมแสดงความยินดีกับฟลุ๊คเกริกพล และนาตาลีเจียรวนนท์สำหรับข่าวดีครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณแม่นาตาลีมีสุขภาพแข็งแรง และขอให้ลูกน้อยเติบโตมาอย่างสมบูรณ์ แข็งแรง และเป็นอีกหนึ่งความสุขของครอบครัวที่น่ารักนี้ค่ะ